มิวจับปิงปองให้ FC อีกนะเด้อ นะลูกบางครั้งมันบ่เข้ารัฐบาลไทยมันก็เข้าเพื่อนบ้าน ฮึ คือมัดหลายจุกแต่ปะฮึ ให้ FC โชคดีเด้องวดนี้งวดแรกของปี
ว่านุ่งเสียถึงทุก
68
ว่านุ่งเสียนอกมาแม่นตัวเดียวเสียหายเลย
ได้นุ่งเสียหลายโตแต่ว่าแต่เย็นๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่จะเอาน้องมิวกี้จับปิงปองให้นะคะ
นะขึ้นมามิกกี้จับ แม่นๆเด้อให้ FC ได้ ที่โศกนะ
ให้ออกรัฐบาลไทยเด้อลูกเด้อ
ตอนรับปีใหม่เนี่ย
จ้าพะนะ <laughs> เดี๋ยวเขียนซื้อก่อนเด้อ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น้องมิว
เอ้ยเนี่ย น้องมิวกี้นี่ น้องมิวกี้หนาวบ่ล่ะหนาว
งวดวันที่ 2 อย่าฝ่าเด้อพ่อใหญ่อย่าฝ่าเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูเขียนวันก่อน อย่าฝ่าย่าเขียน แล้วก่อน
น้องมิวกี้ เอลกี้เดี๋ยว
เอา3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเด้อ
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อเดี๋ยว ตั้งกล้องดีๆก่อน เนี่ย
ตาวอน
น้องมิวกี้สิจับโชคให้ FC ต้อนรับปีใหม่เนาะวันงวดวันที่2เนาะ
จับคือเก่าแล้วก็ยื่นเทละลูกคือเก่าเด้อ เอาใหญ่แข้งหายให้จับ
จับไปจับได้หลายได้จับขึ้นมาลูกเดียวเด้อ
ส่วนมากแข้งหายให้เพิ่นเฮ็ดครึ่งวัดว่าหั่นให้พ่อใหญ่คนก่อน
เดี๋ยว คนให้กัน คนกันให้เขากัน เอาแม่นได้หลายเด้อ
เพิ่นมักได้อพี่น้องเพิ่นสิจับเทละลูกแล้วเพิ่นก็ยื่นให้เด้อ
จับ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 ไป จกไปจกลงไป
ล่วงลงไปแล้ว จับ
จับ จับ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 เลย
บ่ต้องมาจับขากล้องอีหลาจับล่วงเอาเทละลูกเด้อลูกเด้อพ่อใหญ่แข้งให้หลาน
ดีไหม จับ ลวงได้นี่ จับเลย จับ
เอามาลูกนึงโอเค
ยกให้ผุ่นยกให้ยกย้ายยกไปยกไปพุ่นนะยกไปพุ่นนั่นน่ะ
เอามา 2ได้พี่น้องได้เลข2 ตัวที่1 คือเลข2นะคะแล้วก็จะลงคือเก่าทุกลูกมีอย่างละ2มี20ตัวอยู่ในไหนะคะตัวที่1คือเลข2โอเค
เลข 2 เป็นแม่นเด้อ ให้โบราณนี่นะข้องกับกันกัน
เลข2
จับแม่นเด้อลาเด้ออ่ะจับอีก
เอาอีก
จับไปจับไป ยกไปยกไป
โอ้ยคือมาเก่งแต่ว่า
นั่ น
ได้ลูกหนึ่งว่าคือว่าแม่นงวดว่าขันเนาะ
เรื่องนั้นมา
ตัวที่2คือเลข1นะคะ
แม่นเด้อ พอดีกัน น้องมิกี้เคยให้โศกตัว
ตัวที่ 3
FC นี่
อ้าวเขย่าให้แล้วอ่ะ
โศกเด้ออ่ะจับอีกลงไป
ล่วง เอาอีก หูขนาดได้พี่น้อง
ลงไป
เอามา
โอ้
อู้ยตัวที่ 3คือเลข3นะคะ
ย
เป็น213นะคะ3ตัวบนแล้วสิจับ2ตัวล่างให้ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดหรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทย
ได้213เนาะ
213
แม่นว่าล่ะเอาออกเด้อให้มีโศกอันนี้เอาอีกลงไป
เอาอีกเอาอีก
เอา2ตัวได้แบบนี้เด้อ <coughs> เรียกข้างล่างเด้อ
จ้าพะนะ
จ้ามันนะจับไปเจ้า
เอา 2ตัวล่างให้ไหม
ไป
คือรู้เรื่องแท้เอ้าโอ้ยเก่งค่ะเก่งค่ะ6นะคะเป็นเลข6นะคะตัวที่1คือเลข6นะคะเลข2ตัวล่างเอาลงไปให้พ่อใหญ่ขยาวอีก
ไปเบิ้ล เรียกหก ขยับเข้ากันกันคนเข้ากันให้ขะกันกัน นะเอาอีกตัวสุดท้ายบัดนี้เอาเลย เดี๋ยวโอ้
โอ้มันหูขนาดได้เป็นจับ65เด้อพี่น้อง
<laughs> 65
คือเลข5นะคะ นะคะ ครบแล้ว
ครบแล้ว จบเลยบัดนี้
เป็น 65
65
เป็น 65 213เฮาสิตัดให้เป็น
213
21เป็น23แล้วก็เป็น13 นะคะ
13 ไปกลับเอาครับบนล่างเอา
มันจับปิงปองเด้อค่ะ เลขข้างล่างหางเดียวคือ65
กันว่าแม่งานว่าเนาะ เจ็บๆเลย เอาวันนี้ก็ได้คือเก่านั่นแหละเนาะ
แต่ปิงปอง
เออพอแล้วพอแล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ได้แล้ว
หูคักให้ FC โชคดีนำเด้อน้องมิว
จ้า
ให้ FC โชคดีนำเด้อลูกเด้อ
จ้า
ให้ถูก3 ตัวตรงๆแล้วลูกเด้องวดแรกของปีนะคะ
จ้า
สรุปนะคะ
อืม
น้องมิวกี้จับปิงปองงวดวันที่2มกราคม2568นะคะ เอาที่ละกล้องเด้อค่ะ เป็นเลข3ตัวเป็น213นะคะนนทิยาตัดให้21 23 13นะคะ เลข2ตัวล่าง6 5หางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือเป็นเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะน้องมิวกี้เพิ่นกะนนทิยาอยากให้เพิ่นจับเพราะได้ค่านมนะคะ <laughs> บางครั้งมันก็ไปออกเพื่อนบ้านนะคะ
ไม่กี่
ผู้ใดอยากซอยค่านมน้องเขาก็ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ
แข่งถนนเสียงรถ
สรุปว่าน้องมิวกี้จับปิงปองงวดวันที่2มกราคม 2568เนี่ยนะคะ
อืม
เป็น213นะคะ ตัดให้21 23 13นะคะ เลข2ตัวล่าง65นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านตอนเย็นๆนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้อ ให้ FC โชคดีนำเด้อ
จ้า
ปีใหม่แล้ว FC โชคดีนำเด้อลูกเด้อ
อืม
อีหลานจะได้ค่านมเด้อลูก
อันนั้น
เดี๋ยวนี้เพิ่นคือเป็นผอมๆลง หน้าก็น้อยๆนึง
เป็นวัดดิ
บ่สำบายตัวนี้
เป็นวัด ไอ
หน้าเหลือทอ2นิ้วนึงบางนึงหันคืออ้วนอยู่บัดนี้คือจอยเนาะเนาะ
<coughs> อืม
หลานหน่อยนะคะ
มันหนาวคักปวด
แต่ ตอนนั้นน่ะที่ให้เพิ่นจับเข้า2งวดเข้า2งวดติดแล้วก็มันจะมีงวดหนึ่งเพิ่นกำข้าวสารอยู่วัดเนาะก็เข้านะคะงวดที่ออก18 ช่วงเดือนเมษานะคะ
เอา ไปได้บัด รถจะ
ติดลุง <laughs> จะไปน้ำลุง
สิไป
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวสิสรุปเอาเองนะคะ
เดี๋ยวเอา
สรุปนะคะแนวทางของน้องมิวกี้นะคะ
ฟ้ามาฟ้ามา
งวดวันที่
โอ้นั่นตกแล้วตกแล้ว
2มกราคม2568นะคะเพิ่นจับปิงปองนี่เด้อค่ะ
ไป ลงได้หรอเด้อไป
เป็น เอ้าเขาคือบ่ได้กันเลข95 65เพิ่นกลับให้ได้65กัน95นะคะเพราะว่ากันกลับหัว
กันกับหัวติ
กันลืมนะ
กันไว้ก็ดี
นะคะ เป็นตัวกันนะคะเพิ่นกลับให้เป็นเลข3ตัว213ตัดให้21
เป็นหลายตัวนี่ล่ะ
23 13เลขข้างล่างเป็น65นนทิยากัน95นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อย่าว่าเลขหลายโตเด้อค่ะเฮากันให้ FC ก็พิจารณานะคะกันมักก็ค่อยจัดบ่มักก็ บ่ซื้อเป็นสีสันบันเทิงก็ได้นะคะ
อืม
โอ้ไปแล้วนะคะ
อืม
เขียนกลับให้แล้วเด้อพี่น้องกันให้แล้วนะคะ65เป็น95นะคะกันกลับหัวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใช่บ่ใช่ออกบ่ออกก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอจบคลิปแนวทางของน้องมิวกี้จับปิงปองไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อ๋อมีส่วนมีลาภทุกๆคนเด้อ FC ทุกท่านก็ได้